ฉันเองไม่กล้าพอไปคิดคู่เธออย่างนั้น ขอเพียงได้พูดกันแค่นั้นถ้าเธอจะให้ ฉันมีก็แค่ใจจะสู้อะไรกับเขา เดี๋ยวใครจะว่าเอาว่าคิดอะไรเกินตัว ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ไม่ใช่ไม่รักเธอแต่ฉันควรทำอย่างนี้ ขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านี้ที่กล้าจะให้ ทั้งตัวและหัวใจฉันก็มีเธอเท่านั้น ขอเพียงเท่านี้ละกันเก็บไว้ในใจก็พอ ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกลฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีหรอกโง่จะตายไปรักคนอื่นดีกว่า เย่จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงเจียมตัว SYAM นะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่ 4 ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นแบบไม่ใช้คาโป้นะครับ ก็เป็นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับผมเป็นกลุ่มของคอร์ด C E minor คอร์ด F นะครับผมคอร์ด G นะครับ A minor นะครับเล่นวนไปวนมาเป็นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับไม่มีคอร์ดทาบทั้งเพลงเลยนะครับ ก็เพลงนี้หลักๆก็เน้นการตีคอร์ดแค่2จังหวะแล้วก็ดีดลง1จังหวะนะครับ การตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่า4ห้องนั่นเองใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินก็คือตีคอร์ดแบบนี้นะครับผม ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือเป็นตัวในวงเล็บนั่นเองเอาไว้ตีแบบตีเปลี่ยนคอร์ดนะครับเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงก็คือ ก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับผมเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันให้ฝึกนับแบบนี้จะไม่งงนะฮะฝึกแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 นะครับผมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการดีดลง1ครั้งนะครับใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้นะครับเป็นการดีดลง ไปคิดคู่เธออย่างนั้นก็คือดีดลงแค่1ครั้งเป็นคอร์ด D minor มาหา G นะครับดีดลงตรง D minor มาหา G นั่นเองนะครับผม ฉันเองไม่กล้าพอไปคิดคู่เธออย่างนั้นดีดลง1ครั้งเท่านั้นเองนะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับผมและพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ